มันเหมือนกับ ก่อนนะ ทำอะไรกินดี ไปแกะออกมานี่ก็ถือว่าได้ ไอ้บุญช่วย สวัสดีเจ้า ทักทายนะเจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะเจ้า เม็ดกระถินอะ เอาเยียะอย่างใดกิ๋นดีเนาะ คุณกาบอกไอ้บุญช่วย <coughs> อ้าว นึกว่าสะตอ เม็ดกระถินเจ้า ไอ้บุญช่วย สวัสดีแม่นิวคนน่ารัก อุ้ย ขอบพระคุณค่ะ คุณบุปผาคนงาม ยายเล็กคนงาม สวัสดีเจ้า แม่นิว แม่นิวเนาะ แม่นิวจะเอาไปทำอะหยังดีเนาะ คุณปู่สวัสดีเจ้า ยายวาด ยายวาดสวัสดีเจ้า ขอบคุณนะเจ้ายายวาด ยายเล็กบอกใส่ส้มตำ เลิฟ 5 นะคะ จากยายวาด คุณกาบอกไอ้บุญช่วยเนาะ คุณบุปผาบอกคุณกาซ่านะเจ้า ยายวาดบอกแม่นิว แม่นิว ยายอลิส สวัสดีเจ้า แม่นิวเจ้า เจ๊พรคนงาม สวัสดีค่ะ ยายเล็กบอกน้องกา เจ๊พรทักทายยายวาดมาเนาะ ขอบพระคุณนะเจ้า ภาพมันแตกๆ เนาะ รู้สึกก่อ ภาพมันแตกก่อ ทุกคน โอเคได้ยังไหม เจ๊พรนะคะ จากคุณกาเนาะ ยายอลิสบอกเลิฟ 6 ค่ะนะคะ ยายเล็กบอกยายวาด เจ๊พรก็ไอ้บุญช่วย สวัสดีค่ะ ยายอลิสบอกเจ๊พร เจ๊พรค่ะ ยายวาดบอกยายอลิสเนาะ แม่นิวว่าแม่นิวจะพรุ่งนี้ตำส้มดีกว่าเนาะ ยายวาด ยายอลิส ยายเล็กนะคะ จากคุณกาเนาะ เจ๊พรก็น้องกาซ่า คุณบุปผาก็สวัสดียายเล็กค่ะ ยายอลิสก็ยายวาดสวัสดีค่ะนะคะ ย่ามา มา มา <laughs> ยายวาดเอามากินกับส้มตำ เนี่ย เจ๊พรบอกยายเล็กนะคะ ยายเล็ก เจ๊พร คุณกาก็บอกคุณบุปผาค่ะ คุณบุปผาก็ต้องทายยายวาดมาเนาะ ยายวาดบอกน้องกาซ่า ไอ้บุญช่วยไปไหน รับทราบ กฐินบ้านเฮา ผมนึกว่าเอาไปทำอะหยังกิ๋นดี เอาไปทำเป๋นส้มตำใส่กฐิน เนาะ เนาะ แม่นิวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่นิวทำส้มตำกิ๋นดีกว่านะคะ กลางวันอะ ไปซื้อเขาก็ได้เนาะ ถ้าเราขี้เกียจทำอะ เรามาเราก็เอาเม็ดกฐินเนี่ยโรยใส่เนาะทุกคนเนาะ แม่นิวว่าน่าจะโอเคนะ เจ๊พรบอกคุณบุภาคนงามยายเล็กก็ยายเล็กค่ะ ยายเล็กบอกใส่ส้มตำเลยแม่นิวนะคะโอเคจ้าพี่ช่างรุ่งสวัสดีค่ะ พ่อของน้องแมวนะพี่ช่างรุ่งอ่ะเจ๊พรบอกยายเล็กนะคะยายวาดบอกเจ๊พรยายเล็กก็คุณย่าค่ะ ยายเล็กก็หัวใจกอดๆคุณนุ้ยคนงามเจ้าน้องนุ้ยสวัสดีเจ้า ยายเล็กบอกช่างรุ่งนะคะ ภาพมันบอกค่อยชัดไหมก็ทุกคน มันเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตของเฮาหรือเปล่าหรือว่าของมันเป็นอย่างไรดีเนาะ ยายเล็กทักทายพี่ช่างรุ่งค่ะ น้องนุ้ยบอกแม่นิวนะคะคุณบุภาก็สวัสดีเจ๊พรคนสวยค่ะน้องนุ้ยบอกยายอลิสค่ะเจ๊พรบอกทักทายทุกท่านนะคะวันนี้แม่นิวไม่ได้ไปบ้านเจ๊พรเลยอะเจ๊พรจ๋าพอดีแม่นิวไปข้างนอกอะ ไว้วันหน้ายังมีเนาะเจ๊พรเนาะ น้องนุ้ยจ้ายายวาดบอกน้องนุ้ยฮะเจ๊พรทักทายน้องนุ้ยจ้าน้องนุ้ยก็พี่บุภานะคะพี่เหนือสวัสดีเจ้าพี่เหนือบอกยายเล็กยายเล็กนะคะเจ๊พรกับหัวใจกอดกอดคุณบุภาบอกว่าสวัสดียายอลิสนะคะ ยายเล็กแอบแอบยายวาดก็ยายเล็กน้องนุ้ยบอกเจ๊พรพี่เหนือของเขาต้องทายยายวาดเจ้าเจ๊พรต้องทายพี่เหนือละวีเนาะ น้องนุ้ยบอกยายวาดยายวาดยายเล็กบอกพี่ละวีจ้า น้องนุ้ยยายเล็กคุณบุภาก็สวัสดีน้องนุ้ยค่ะน้องนุ้ยบอกพี่ละวีเจ้ายายเล็กก็แอบแอบอยู่นะคะ ยายวาดก็ทักทายคุณบุภาวันนี้มันนิวขึ้นช้านะทุกคน พอดีว่ามัวแต่ไปดูหนังเนาะก็เลยขึ้นช้า พี่ช่างรุ่งสวัสดีทุกคนนะคะพี่ช่างรุ่งแมวเป็นยังไงบ้างพี่น้องแมวสบายดีไหม ยายเล็กขอบคุณค่ะรักคนอ่านน้องนุ้ยน้องนุ้ยนะคะคุณบุภาบอกสวัสดีค่ะพี่ช่างรุ่งค่ะ รักคนอ่านบอกพี่ช่างรุ่งนะคะน้องนุ้ยก็พี่ช่างรุ่งค่ะยายเล็กก็ ใส่สติกเกอร์เนาะน้องนุ้ยบอกรักคนอ่านสวัสดีนะคะ อยู่บ้านของเราทักทายพี่ช่างรุ่งยายเล็กก็หัวใจกอดๆเนาะยายเล็กก็น้องนุ้ยเจ๊พรบอกน้องช่างรุ่งพี่คำปอนสวัสดีเจ้า หัวใจบวกๆมาเลยเนาะยายอลิสก็คุณกาซ่าค่ะรักคนอ่านบอกพี่คำปอนนะคะยายจ๋าก็สวัสดีแม่นิวนะเจ้าสวัสดีเจ้าทุกท่านสวัสดีทุกท่านนะคะ ถ้าคุณอ่านบอกยายอลิสนะคะ ฝนตกพ่องก็เจ้าทุกคนบ้านแม่นิวนี่เมื่อกี้มันตกมาแต่ว่ามันหยุดไปแล้วอะ มันหยุดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายจ๋าสวัสดีแม่นิวรักคนอ่านบอกยายอลิสไม่นิวอ่านเลยนี่คุณผาบอกสวัสดีค่ะพี่คำปอนค่ะเจ๊พรบอกพี่คำปอนนะคะแมวสบายดีแต่คนเลี้ยงอะตังหมดค่ะอาหารไม่เป็นไรหรอก เราอะมันเป็นมนุษย์ที่เราสามารถหากินได้พี่ช่างรุ่ง จริงๆนะเราสามารถหาเงินหาอะไรได้อะมีมือมีอะไรอย่างเงี้ยหาได้มีเท้าเดินไปหา แต่แมวอ่ะมันไม่สามารถที่จะไปขอทุกคนได้เพราะว่าบางคนเขาไม่รักแมวไงไม่รักหมา จริงนะแม่นิวทุกวันเนี่ยนะบางคนบางทีนะกินข้าวยังไม่ได้กินเลยแต่แม่นิวเอาข้าวให้หมาก่อนเพราะว่าไม่ใช่หมาแล้วนะหมาจร เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราไม่ให้เขาอะถ้าฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเขาลำบากนะ เขาไม่รู้จะไปกินที่ไหนแล้วฝนตกน้ำท่วมอีกไหนจะต้องห่วงกินห่วงอะไรอีกเนาะ เราก็สงสารนะเราให้เขาก่อนเลยนะจริงพี่ช่างรุ่งนิวอะ พี่คำปอนบอกสวัสดีสบายดีทุกท่านครับนะคะเจ๊พรของเขาก็ให้หัวใจไวไฟยายจ๋าเลิฟ13ขอบพระคุณค่ะคุณคือใครสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีเจ้า ยายวาดบอกยายจ๋าคุณบุภาบอกสวัสดีคุณคือใครค่ะ ยายวาดก็พี่คำปอนรักคนอ่านบอกคุณคือใคร คุณคือใครใครคือคุณ ใช่ไหม เดี๋ยวแม่นิวขอไปดูเลยนะ ถ้าคนอ่าน คุณคือใครเป็นผู้ใดเนาะ เป็นผู้ใดเนาะพี่ช่างรุ่งเมตตาจำเริญจำเริญเถิดนะคะจริงพี่ช่างรุ่ง นิวคิดแบบนี้เลยนะคือ ไม่รู้อะด้วยความที่เรารักหมารักแมวไหมพี่ เราก็เลยมีความรู้สึกแบบมันเห็นใจพวกเขาอะ คือที่แม่นิวลง4 5 6ตัวนะ หมาจรทั้งนั้นอีก2ตัวนั่นก็มีเจ้าของนะแต่ว่าเจ้าของเขาบอกเอาข้าวให้กินอ่ะ แล้วน้องก็ผอมๆอ่ะแล้วเราก็ให้หมาจรนี่3-4ตัวเนาะเราก็ต้องจำเป็นให้ไหมล่ะ ถูกไหมอ่ะแต่ค่าใช้จ่ายเรามันก็ต้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่นิวโชคดีนะน้องที่ทำสีรถอ่ะ เขาก็ช่วยอาหารบ้างอะไรบางครั้งเนาะน้องมันเป็นคนใจดีมากอ่ะคุณยายเจ้าคุณยายสวัสดีเจ้าวันนี้แม่นิวก็มาสายนะคุณยายจ๋าแม่นิวมัวแต่ไปดูหนังอ่ะบ้านน้องพรอ่ะอยู่ว่าขอบคุณค่ะยายเล็กขอบคุณค่ะสำหรับสติกเกอร์เนาะ คุณยายบอก15 15นะคะแม่นิวจะลงก่อน2 ทุ่มนะคะเดี๋ยวไปบ้านคุณยายเนาะทุกคนเนาะ วันนี้แม่นิวก็มาแป๊บๆนะคะทุกคนมารายงานตัวนะเจ้าขอบคุณสติกเกอร์จากดีว่าพี่ช่างรุ่งนะคะคุณยายของเราทั้งทายยายเล็กยายเล็กนะเจ้า แม่นิวก็ไหนจะหมาของแม่นิวที่เอามาเลี้ยงตัวหนึ่งอันนี้ก็เขาเลี้ยงไม่ไหวไอตัวนี้เขาเลี้ยงไม่ไหวเขาก็อยากให้เราเนาะ เราก็สงสารอ่ะพันพรมีหนังนะคะใช่ค่ะคุณยาย น้องพรมีหนังค่ะ ตอนนี้แม่นิวก็ออกมาแล้วเนาะตอนทุ่มครึ่งอ่ะแต่บอกว่ายังบ่จบเตื้อแหละเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่ามีหนังยาวนะคะคุณยาย มีหนังยาว คุณน่านสวัสดีเจ้าไม่รู้อ๋อเหรอฮะไม่รู้ ไม่รู้เลยเห็นหยุดนะคะอ๋อ เพิ่งมาค่ะ หนังรู้สึกว่าจะเป็นหนังเก่าเนาะ แล้วก็เปิ้นก็เอามารวมเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยค่ะ คุณยายจ๋า สวัสดีครับนะเจ้าคุณน่าน สวัสดีเจ้า คุณชาติชาย สวัสดีเจ้า คุณน่านบอกคุณยาย สวัสดีนะครับนะคะ คุณยายก็ทักทายคุณน่านเจ้า รักคนอ่านบอกคุณน่าน คุณชาติชายบอกสวัสดีทุกช่องครับ คุณน่านทักทายคุณชาติชายเนาะ ยายวัดบอกคุณน่าน สวัสดีนะคะ เลิฟๆนะคะ คุณชาติชายนะคะ จากคุณยายเนาะ <coughs> คุณน่านบอกน้องกาซ่านะคะ เจ๊พรก็ทักทายคุณน่านนะจ๊ะ ยายวาดบอกคุณชาติชาย แม่นิวก็จะมานี่แหละก่อน ประมาณ 2 ทุ่มแม่นิวก็จะลงแล้ว สวัสดีค่ะ คุณยายเจอาจากคุณบุภาจ้า <coughs> ยายเจอาก็รักคนอ่าน สวัสดีนะคะ ยายวาดหัวใจกอดๆ เจ๊พรบอกพี่ชาติชายค่ะ เดี๋ยวแม่นิวขอเอาปัจจัยให้คุณเจ๊พรของเราก่อนนะ เดี๋ยวนะแม่นิวเอาปัจจัยให้คุณเจ๊พรก่อนเนอะ โอเค บางทีอ่ะเราก็หลงๆลืมๆเนาะ ยายวาดหัวใจกอดๆเจ้า คุณน่านบอกคุณยายวาดนะคะ ยายเล็กบอกยายวาดนะคะ คุณยาย คุณยาย คุณกาก็หัวใจกอดๆรักคนอ่านเนาะ เจ๊พรบอกคุณยายเจ๊อา เอาพ่อบ้าน น้องพรจบแล้วเหรอ พ่อบ้านบอกเจ๊พร ป้า คุณผาบอกสวัสดีค่ะ คุณน่านค่ะ คุณน่านบอกยายยายนะคะ <coughs> ยายเล็กก็ทักทายคุณน่านเจ้า คุณยายเจอาก็ทักทายคุณบุภาคนงาม รักคนอ่านบอกพ่อบ้าน บ้านบอกคุณบุภา ยายดุกนะคะ เจ๊พรก็แอบๆนะคะ เจ๊พรก็ใกล้จะขึ้นเวทีแล้วนี่ แม่นิวก็มี2บ้านเนาะ เดี๋ยวแม่นิวก็ไปบ้านเจ๊พรหลังนึงอะไรเงี้ย แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้เม้นเนาะเจ๊พรเนาะ เพราะว่าบ้านเจ๊พรคนเยอะ บ้านคุณยายบางทีเราทักทายเสร็จนะ เราก็ จอดมาลงมาดูปลาละ บางทีดูปลาไปก็หูก็ฟังเจ๊พรไปเล่าข่าวอะไรอย่างเงี้ย เจ๊พรบ้านบอกคุณก้า คุณยายบอกยายเล็กยายเล็กยายเล็กบอกคุณชาติชายค่ะ คุณบุภาบอกสวัสดีครับพ่อบ้านนะคะ ยายบ้านก็พ่อบ้านพ่อบ้านนะเจ้า คุณน่านบอกคุณเจ๊พรคนสวยครับ วันนี้สวัสดีกี่ครั้งแล้วครับ ถ้าทายถูกขอหอมแก้มหนึ่งที โอ้โห พันนะ คุณน่านพันนะ ร้ายนะ ร้ายนะ คุณน่านนี่นะ คุณยายบอกพ่อบ้านค่ะ พ่อบ้านบอกหนังเก่ายาวยาว โอ้ นั่น พ่อบ้านค่ะ จากยายอลิสเนาะ คุณยายของเราก็ยายเล็กนะคะ ยายวาดก็ทักทายยายเล็กมา พ่อบ้านบอกยายวาดไปนอนครับ ยายวาดบอกจะให้นอนยังไง ยายเพิ่งตื่น ยายเล็กก็ให้สติกเกอร์มา คุณน่านบอกคุณบุภาบางบ่อสวัสดีนะครับนะคะ ยายวาดก็หัวใจกอดๆ ยายเล็กหัวใจกอดๆเจ้า <coughs> คุณบ้านบอกยายอลิสยายอลิสนะคะเดี๋ยววาดก็หัวใจกอดกอด ยายอลิสบอกคุณยายเจอาคุณยายเจอาของเราก็เอาเจ๊พรเจ้านะคะ ยายอลิสก็หัวใจกอดกอดยายเล็กบอกพ่อบ้านพ่อบ้านคุณนั่นบอกคุณยายเล็กสวัสดีครับเนาะ ยายอลิสก็หัวใจกอดกอดยายเล็กของเรานะคะ ยายวาดขอบคุณค่ะพี่เหนือขอบคุณเจ้าคุณนั่นบอกคุณยายอลิสสวัสดีนะครับนะคะ ยายวาดก่อทักทายปิ้นเนื้อนะเจ้ายายวาดหัวเราะกากเลยอะ ทำไมต้องหัวเราะล่ะคะยายวาดยายเล็ก <coughs> คุณนั่นบอกสวัสดีคุณพ่อบ้านนะครับเสียเอามือลงก่อนน้องเสียเอ้ยใจเย็นๆแล้วมีอะไรก็เดี๋ยวค่อยคุยค่อยพูดกันเสียตอนนี้ก็รออยู่เนี่ยรอทอนตังค์ให้99อยู่เนี่ย ไม่เห็นโอนมาสักทีเนี่ยเสียยังไงเนี่ยยายลิศบอกคุณละวีค่ะยายเล็กก็ให้สติกเกอร์ คุณยายยายอลิสสวัสดีพี่คำปองให้ Wi-Fi มาเนาะรักคนอ่านบอกในหัวในหัว พี่เหนือก็ให้สติกเกอร์มาเอสจ้า พี่นิวอยากกระถินมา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  พี่นิวไปเห็นดอกไอ้กระถินอะยอดมันก็มีแล้วก็มีเม็ดมันด้วย พี่นิวก็เลยลองมาแกะเอามาแกะพี่ว่าจะกินกับไอ้อย่างนี้พี่คิดมาออกเลยอะ แล้วทุกคนก็บอกว่าให้กินกับส้มตำงั้นพรุ่งนี้พี่นิวไปซื้อส้มตำ เนาะ เสียยายวาดคุณนานบอกพี่โลวีนะคะเสียบอกพี่โลวีค่ะคุณยายบอกนุ่มอาว เสียก็ทักทายยายอาลิสนะคะ ตำเนาะน่าจะอร่อยเนาะ เสียบอกพ่อบ้านพ่อบ้านนะคะน้องเอสบอกพี่ละวีน้องเสียบอกพี่เอสนะคะคุณยายทักทายน้องเอสมาเนาะ คุณนาก็ทักทายน้องเสียค่ะพ่อบ้านบอกคุณเอสคุณเอสนะครับเสียบอกยายเล็ก ยายเล็กน้องเสียจ้า น้องเอสบอกคุณยายวาดเสียบอกป่านานเสียกินต่อเบาไม้ คุณมินตราจากคุณยายเนาะยายเรียกทักทายน้องเสียนะคะน้องเสียบอกคุณยายครับโอ้พี่นิวอ่านย้อนนะทุกคนเดี๋ยวได้ทักทายพี่คำปอนค่ะ ยายอลิสยายอลิสหนุ่มอาวหนุ่มอาวจากคุณยายเนาะพี่ระวีครับนะคะ นิวอ่านย้อนนะทุกคน เจรวีนอนยางจากพ่อบ้านนะน้องเอสบอกสวัสดีพี่น่านค่ะคุณน่านก็น้องเอสน้องครับน้องเอสครับน้องเอสบอกคุณยายเล็ก คุณบุภาทักทายน้องเอสค่ะเสียบอกตำปลาตำปลาอ๋อตำปลาโรยอร่อยใช่ไหม เนาะน้องเสียเนาะ ต้องไปซื้อมาดิจากตลาดอ่ะ มันมีอยู่เจ้าหนึ่งนะในไอ้ตรงซอย6อ่ะ อันนั้นเขาเป็นคนอีสานเขาตำอร่อยเนอะ ตำลาวอะไรเงี้ยอร่อยมากเลยอ่ะ สวัสดีน้องหนุ่มอาวไทยน้องเอสสวัสดีจากรักคนอ่านพ่อบ้านบอกผัดกะปิว่าไปมันไม่ใช่สตอแล้วพ่อบ้านอุ้ยตลกละ เอ็นบอกสวัสดีคุณยายอลิสน้องเสียก็คุณบุภาครับเสียบอกพี่กากา น้องเอ็นบอกสวัสดีค่ะพี่กาซ่าเสียบอกยา พี่เหนือก็ให้ป๊อปคอร์นให้ปลามานะคะน้องเอสบอก อ่ะยังบอกทักไผ่พ่องบอกมาเด้อเดี๋ยวเอสจะได้รวบทีเดียวนะคะยายอลิสหัวใจก้อนๆน้องเสียบอกกำลังหาเลขอยู่อ่านเลขมันไม่ได้ออกมาผูกหรอออกคนฮือพุ่นนุ้งน้องเสีย เอสบอกสวัสดียายอลิสค่ะยายเล็กก็แอร์ให้สติกเกอร์แล้วคุณอ่านบอกนายหัวไปบ้านยายวาด บ้านยายวาดวันนี้เขามีใบหวยนะทุกคนวันนี้ยายวาดของเราจะพาไปดูหวยนะคะทุกคนใครก็ได้นะคะต้องไปบ้านยายวาดนะน้องเอสคนสวยน้องเอสบอกง่วงจังเลยพี่นิวโอ้ยง่วงอีกละพี่กาผมกำลังหาเลขนับเม็ดฝน <laughs> ฝนตกเยอะไหมน้องเสียยายวาดฝนตกไหมคะยายเล็กฝนหยุดหรือยังคุณกาฝนตกอยู่ไหม คุณกาบอกนายหัวบัวรอยศูนย์น้องเอสบอกง่วงจริงๆยายเล็กก็บอกคุณย่านะคะ พี่เหนือก็ให้ป๊อปคอร์นมานะเจ้า บ้านแม่นิวบ่ตกแล้วนะยายจ๋าฝนตกหรือเปล่าคะยายจ๋าจ๋า ยายจ๋าบอกหนุ่มอาวไทย วันนี้เราก็จะมากันแค่เหนาะๆนะคะเราจะมากันแป๊บๆนะทุกคนเราจะมาสัก20 นาทีก็พอนะ เสียยายจ๋าสวัสดีครับคุณยายเจอาก็ยายจ๋าค่ะนะคะคุณยายเจอาของเราก็ให้หัวใจกอดกอดมา บ้านคุณยายฝนตกไหมคุณยาย เขาบอกว่าบัวลอยมันจะพัดผ่า มันน่าจะมาถึงเชียงใหม่วันคืนนี้นะไม่รู้ว่านะแต่วันนี้มันก็ปลายลงมาบ้างแล้วนะเย็นนี้ คุณบุภาก็สวัสดีค่ะยายจ๋าค่ะยายเล็กก็ยิ้มหวานนะคะยายเล็กอย่ายิ้มหวานสิฝนหยุดยังอ่ะยายเล็กจ๋ายายเล็กบอกไม่นิ้วยายเล็กไม่ได้ยินใช่ไหมยายเล็กแอบนอนแน่เลยอ่ะ คุณสุชาติเลิฟ22ขอบพระคุณค่ะเมื่อคืนแม่นิวก็ไปนะคะคุณสุชาติแต่แม่นิวก็ไม่ได้ลงนะคะแม่นิวไปให้กำลังใจทุกคืนเด้อคุณสุชาติเด้อคุณสุชาติคุณชาติชายเนี่ยนะแม่นิวไปทุกคืนนะคะ แม่นิวก็ไปกดเลิฟให้ทุกคืนเด้ อยายเล็กขอบคุณค่ะ คุณสุชาติก็สวัสดีทุกช่องยายจ๋าก็สวัสดีค่ะยายเล็กค่ะยินดีกับยายอลิสด้วยเนาะยายอลิสก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะแต่ตอนนี้ก็รอยายจ๋ายายจ๋าก็อาจจะขึ้นยายจ๋าจะขึ้นไหมคะยายจ๋าจ๋า ถ้ายายจ๋าขึ้นช่วงเวลาไหนแม่นิวก็จะไปจอดไว้ให้เนาะแต่ก็ตอนนี้ก็ไปดูคลิปของยายจ๋าอยู่นะคะยายจ๋าไปดูช็อตดูคลิปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณน่าบอกคุณยายจ๋าเนี่ยนะคุณยายบอกไม่ตกค่ะนะคะโชคดีไปนะคุณยายไม่ตกอ่ะยายว่าบอกวันนี้ไม่ตกแล้วทำไมเขาบอกว่ามันจะตกวันนี้อ๋อภาคเหนือนี่ภาคเหนือ ทางแม่นิวนี่แหละคืนเนี้ยเขาบอกแต่ตอนนี้มันก็คงจะอยู่เชียงรายอยู่อ่ะ คุณยายขอบคุณค่ะ บัวลอยไข่หวานสวัสดีนะคะจะรีบยกไปไหนคะยังไม่ถึง20 นาทีเลยนะบัวลอยอีกตั้ง3 นาทีพี่เหนือก็ให้ป๊อปคอร์นคุณยายก็หัวใจก่อนบัวลอยไข่หวานก็ยกมือจังนะคะบัวลอยไข่หวานจ๋าใจเย็นๆนะไหนๆก็มาแล้วก็จอดสักครู่นะคะจะรีบไปใส่เนาะนัดครูบาไว้บอกคุณยายหัวใจก็จะเรียกบอกตกทั้งวันค่ะวันนี้โอ้ยเห็นไหมกลัวน้ำท่วมนะยายเล็กเนาะถ้าน้ำมูลเป็นยังไงมั่งตอนนี้ยังขึ้นอยู่ไหมคะ มันยายเล็กติดน้ำมูลไหมคะยายเล็ก เราต้องเก็บของเก็บอะไรไหม พี่เหนือขอบคุณค่ะพี่เหนือกับปลาไปแอวเขื่อนยางนะพี่เหนือเนาะน้ำมันก็เย็นสบายนะพี่เหนือเนาะไอน้ำมันขึ้นอ่ะมันชุ่มชื่นแบบชอบอ่ะ ขอบคุณนะเจ้าคุณยายขอบคุณนี่ว่าสำหรับสติกเกอร์เนาะขอบคุณคุณกานะคะรักคนอ่านเนาะสำหรับสติกเกอร์ยายจ๋าบอกรักคนอ่านสวัสดีนะคะพี่เหนือให้ป๊อปคอร์นมาคุณยายหัวใจก่อนฮัลโหลคุณจอนกิฟสันฮัลโหลฮัลโหลนิวนิวฮัลโหลนะคะคุณจอนขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะคุณจอนสวัสดีนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าคนอ่านบอกดีจ้ายายจ๋าก็หัวใจก็เอ้ยยายอลิสเนาะไม่นิวชอบจำผิดอะยายอลิสกับยายจ๋าหน้าเหมือนกัน หรือว่าคุณสุชาตินะคะ หรือว่าก็หัวใจกอดกอยายเล็กก็หัวใจนะคุณกาบอกให้คุณจอนสวัสดีนะคะ อุ้ยขนมจีนน้ำยาปูมาอีกแล้วขอบคุณนะคะขนมจีนน้ำยาปูของอร่อยที่แม่นิวชอบเลยนะเล็กให้ตุ๊กตามาเลยนะคะ คุณจอนบอก24 love นะคะขอบคุณค่ะคุณจอนขอบพระคุณมากๆค่ะ Thank you my friend Thank you so much นะคะ ขนมจีนก็ยกมือลายกมือบายหรือว่ายกมือฮัลโหลเนาะขนมจีนเนาะใจเย็นๆนะคะตั้งสตินะคะอีกนาทีเดียวความนี่มันยังมา20นาทีนะคะทุกคน ก็วันนี้ก็มากันคุยกันแป๊บเดียวเนาะทุกคนเนาะบ๊ายบายแล้วเนาะทุกคนเนาะยกมือลาแม่นิวได้เลยนะยกมือลาได้นะคุณจอน ฉันจะไปแล้วนะคะไอ้ goodbye แล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะคุณจอน thank you my friend ขอบพระคุณนะเจ้าขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์นะวันนี้แม่นิวก็จะลงเช้าหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวจ๋าทักทายพี่เหนือจ้าแล้วคุณอ่านบอกขนมจีนสวัสดีนะคะคุณยายหัวใจก่อนๆนะมาม่าปลากระป๋องปลา โซแต่ละอย่างเนาะ ขอบคุณคุณยายจ้าเดี๋ยวให้เวลามาม่าแป๊บนึงนะทุกคนเนาะดีว่าขอบคุณค่ะยายคุณยายเจอาจ๋าคุณยายไปตั้งเวทีได้เลยนะ คุณยายไปเตรียมตัวได้เลยนะคะเดี๋ยวแม่นิวจะลงแล้วค่ะ เดี๋ยวจ้าจากพี่เหนือเนาะรักคนอ่านบอกมาม่านะคะคุณจรโอเคค่ะคุณจร ฉันจะไปแล้วนะคะบ๊ายบายแล้วนะ good night แล้วนะคะ good night เมืองไทยนะคะตอนนี้ไทยแลนด์เราก็ประมาณจะ2 ทุ่มแล้วนะคะคุณจรนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนเดี๋ยวจ๋าบอกคุณยายเจอานะคะขอบคุณค่ะคุณจร คุณจรเปิ้ลก็เว่าอย่างมากเนาะแบบนี้ โอเคนิวนิวรู้จักเดี๋ยวนิวนิวนะคะโอเคค่ะบ้านยายเล็กบ่ท่วมเด้ออ๋อโอเคน้องเอสบ๊ายบายค่ะยายเล็กขอบคุณค่ะยายจ๋าขอบคุณค่ะยายนิวยายนิวปิ๊ปี้ อ๋อ ทักทายคุณกาซ่าเนาะ แม่นิวจะ วันนี้แม่นิวก็จะลงมือ จะลงแล้วนะทุกคน บ๊ายบายแล้วนะ ปี้ ปี้ ปี้บ่ได้ไปทำงานเหรอปี้ ปี้จ๋า ลุงนะนะคะ ให้ปี้ปี้ทักทายมาก่อนเด้อ ยายเล็กก็สปีกเด้อ ยายเล็กเด้อ ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณคนไก๋เนาะ คุณจรของเฮานะทุกคน ปี้เอ็กซ์คนงามนะเจ้า ปี้ปี้ ปี้ปี้นะคะ ทุกคน วันนี้ก็ยังไงก็ขอโบกมือลาก่อนนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เนาะ พี่ๆ น้องๆ ของเฮาเนาะ เฮาจะไปเจอกั๋นใหม่นะเจ้า ไปเจอกั๋นใหม่บ้านเพื่อนๆ นะคะ เดี๋ยวนี้บ้านคุณยายเจอาเปิ้ลก็จะขึ้นแล้วนะทุกคน เฮาก็จะไปเจอกั๋นนะคะ เนาะ คอปคอปเหรอคะ คุณจร โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย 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 thank you ทุกคนนะคะ thank you คุณจรเนาะ บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปี้บอกเจวาด ดงหอย เจวาเจ้า แม่นิวจะลงแล้วเจ้า เจวา แม่นิวจะลงแล้วเจ้า วันนี้แม่นิวมากำเดียวเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้า เจวา ให้เวลาเจวา <laughs> เจวา เจวาจากคุณกาเนาะ คุณยายก็ดงหอย <laughs> ดงหอย เอ้า ลงแล้ว ลงแล้ว ลงแล้วค่ะ เจวาจ๋า เดี๋ยวไว้เจอกั๋นใหม่เนาะ เดี๋ยวว่าทักทายดงหอยมานะเจ้า ขอบคุณนะเจ้า บ๊ายบายแล้วค่ะ แล้วไปเจอกั๋นบ้านเพื่อนๆ เฮาดีกว่าเนาะ ขอบพระคุณเจ้า ขอบพระคุณเจ้า ขอบพระคุณนักๆ นะเจ้า บ๊ายบายแล้วค่ะ มีโซ่